ส่วนคู่บุญ คือสุขใจเมื่อแรกพบ อบอุ่นใจเมื่ออยู่ใกล้ เย็นใจเมื่อลาจาก ท่านว่าอยู่ด้วยก็สุขอกสุขใจ จากกันไปก็เย็นอกเย็นใจ หาได้มีความระคายแคงในหัวใจไม่ ใครที่ได้เจอคู่บุญเช่นนี้แล้ว ก็จงรักษาเพชรในมือเอาไว้เถอะนา อย่าได้ทำหลุดมือไปเชียวล่ะ ถ้าหลุดมือไปแล้ว ก็ยากจะหาใครมาแทนที่ได้ เพราะคู่บุญไม่ใช่คู่ที่สร้างกันมาเพียงแค่ชาตินี้ชาติเดียว แต่เป็นคู่ที่สั่งสมบุญบารมีมาด้วยกัน หลายภพชาติ กว่าจะได้มาพบพานครองคู่กัน ก็ไม่ใช่ของง่าย มีบททดสอบมากมาย จนได้คู่ครองสมใจหมาย ดังคำพระท่านว่า บุพเพสันนิวาส คู่กันแล้ว ก็ย่อมไม่แคล้วกันดังนั้นแล